อุ๊ย แอฟทักษอรแชร์ประโยคนี้ ด้านแฟนคลับกรี๊ดกันสนั่น อีกทั้งยังแห่จิ้นกับหนุ่มคนนี้กันหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวหน้าหวาน และเพียบพร้อมสุดๆสำหรับแอฟทักษอร อีกทั้งยังเป็นคุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่อีกด้วย ซึ่งช่วงนี้เจ้าตัวมักจะอัพภาพและเขียนแคปชั่นสุดปัง ลงในอินสตาแกรมของตัวเองอยู่บ่อยๆ จนถูกแฟนๆ แซวอยู่เสมอว่าแม่เปลี่ยนไปเพราะดูแพรวๆขึ้นมากจริงๆ แอฟแชร์โพสต์นี้แฟนๆแห่กรี๊ดฟินสนั่น ล่าสุดแอฟก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่พร้อมกับแชร์ภาพลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวว่า กลัวอยู่พักเดียว พักความแร้บอกได้เลยว่าแฟนคลับกรี๊ดสนั่น และแอบคิดไกลไม่เท่านั้นยังแอบจิ้นสุดๆ เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหล่าชาวเน็ตแห่จับตาความสัมพันธ์ว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยทิม พิธาว่าแอบคบหาอยู่กับแอฟหรือไม่ ปรัชนี ซึ่งทิมก็ได้ตอบคำถามดังกล่าวผ่านรายการ แฉแบบเคลียร์ชัดว่าไม่เป็นความจริงครับ ชีวิตนี้โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าเลี้ยงแต่ลูกครับวันๆก็หาเสียงทำงานการเมืองแล้วก็อยู่กับพี่พิมลูกสาวตอนนี้ก็7 ขวบแล้วรู้เรื่องเยอะ happy birthday ลูกสาว 18 มีนานี้ ติดลูกสาวมาก อยู่ด้วยกันบ่อยอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไปหาเสียงก็เอาไปด้วย สรุปแล้ว กระแสดังกล่าวก็จบลงแบบไม่มีอะไรนะทุกคน